ละครสั้น FC เรื่อง พี่น้อง ตอนที่ 4 มาแล้วค่ะ ตามไปดูกันเลย พี่โฟม วันนี้พี่โฟมไปไหนหรือเปล่า ผมว่าจะชวนพี่โฟมไปเที่ยวซะหน่อย ไปนะพี่นะ เสียใจด้วยจ้ะ เพราะว่าวันเนี้ยพี่มีนัดแล้ว นัดกับแฟนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหยุดคิดเรื่องอะไรที่มันไร้สาระได้แล้วนะตาฟิล์ม พี่มีแฟนแล้ว เพราะฉะนั้น หยุดจับคู่พี่ได้แล้ว แต่ว่าผู้ชายคนนั้น เป็นคนเลวนะคะพี่ นิสัยก็แย่มากๆด้วย พี่ต้องเชื่อผมนะครับ จริงๆนะ ผมไม่พูดเล่น ถ้าอย่างนั้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันนะจ๊ะ น้องชายของพี่ งั้นก็ได้ครับ ถ้ายังไง ผมขอตัวก่อนก็แล้วกันนะครับพี่ เฮ้ย เวลาของพี่ ชาติไหนละเนี่ย ก็ขอให้พี่ตาสว่างสักทีเถอะ คุณพ่อครับ ถ้าผู้ชายคนนั้นมันเลวจริง ขอให้คุณพ่อโดนใจ ให้พี่เขาเห็นเร็วๆเถอะนะครับ ไปไหนดีนะเนี่ย โทรหายายฟ้าดีกว่า ไม่รับสายเหรอ ทำไมไม่รับสายฉันเนี่ย เฮ้ย พึ่งไม่ได้จริงๆ แล้วฉันจะไปไหนดีล่ะ พี่ก็ไม่ว่างซะด้วยสิ เอายังไงดี
คุณข้าวหอมอยากกินอะไร สั่งเลยเต็มที่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันสั่งแบบไม่เกรงใจเลยนะคะ ดูสิ อันนี้ก็อร่อย อันนู้นก็อร่อย ถ้ายังไงขอสั่งอีกนะคะ เพราะว่าข้าวหอมอ่ะชอบกินมากเลยค่ะ ดูสิคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน จริงไหมคะ
จริงครับ คุณข้าวหอม กินอะไรก็ไม่อ้วน กินอะไรก็สวย เฮ้ย อีหมูผีเอ้ย ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าอ้วน อ้วนมากๆ ดูแก้มแกสิ ห้อยมาแล้ว โห นี่ยังจะสั่งอะไรขนาดนี้ ก็พ่อของคุณเธอทำด้วยอะไรเนี่ย เฮ้ย มื้อนี้มีหวังเป็นหมื่นแน่ๆ ถ้าไม่เพราะว่าเธอรวย ฉันไม่มีวันเลี้ยงขนาดนี้หรอกน่าคอยดูเถอะ เป็นแฟนฉันเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะเอาทุนคืนให้หมดเลย กินเยอะๆนะครับ คุณข้าวหอม ดูสิ แก้มตอบหมดแล้ว
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โหยถ้าอย่างนั้นขอสั่งอีกสัก 3-4 อย่างนะคะ
แต่ตามสบายเลยครับ คุณข้าวหอม หีไอ้ผีบ้า ถ้ายังไง วันนี้ เรากลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับ
ไม่ค่ะ ฉันอยากจะไปช้อปปิ้ง พอดีว่ากระเป๋าที่ถือมันเก่ามากแล้วนะคะ ไปช้อปปิ้งกันนะคะ อยากได้กระเป๋าสักใบหนึ่ง
โอ้โห หล่อนอยากได้กระเป๋า มีหวัง กระเป๋าฉันแหกแน่นอน ทำยังไงดีเนี่ย ถ้าอย่างนั้นชวนไปที่อื่นน่าจะดีกว่า ถ้ายังไง เราค่อยไปวันหลังดีกว่านะครับ ผมอยากไปดู การแป๊บนึงนะครับ โอเค ผมอยากไปดูโชว์นะครับ ไปกับผมนะครับ
อะไรกันเนี่ย นัดกันซะดิบดี เทกันเฉยเลยได้ไง เฮ้ยตาฟิล์ม อยู่หรือเปล่า วันนี้พี่ว่างแล้วนะ ฟิล์ม ไปแล้วเหรอ เฮ้ย วันนี้อยู่คนเดียวอีกแล้วนั่นสิ มีหน้า อ้าว ยังไม่ได้ไปไหนหรอกเหรอ มา วันนี้พี่ว่าง ไปเที่ยวกันดีกว่า พี่โฟมครับ ผมว่า พี่โฟม ให้คนขับรถขับก็ได้นะครับ ผมยังอยากมีอนาคตที่สดใส ผมยังอยากโตอยู่นะครับพี่ อะไรกัน แหม อนาคตเธอสดใสแน่นอน ถ้ามีพี่อยู่ทั้งคน เข้าใจไหม จับแน่นๆล่ะ พี่จะซิ่งแล้วนะ ไม่พี่ฟอร์ม อย่าขับเร็วสิครับพี่ โอ้โหยพี่
ถึงแล้วครับ คุณต้องชอบแน่ๆ ดูสิ เป็นยังไงบ้าง ผมจองที่ VIP สำหรับเราเลยนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ปกติก็ไม่เคยมาอะไรแบบนี้หรอกค่ะ แต่ถ้าคุณชวน ฉันก็โอเคนะคะ พี่ครับ พี่พาผมมาทำอะไรเนี่ย อยากจะเล่นเครื่องเล่น แล้วนี่พาไปไหนครับเนี่ย แหม ก่อนจะเล่นเครื่องเล่น เราก็ต้องดูละครเวทีก่อนสิจ๊ะ เข้าใจไหม น่าสนุกมากเลยนะเนี่ย หมีไง เคยดูหรือเปล่า ไม่ธรรมดาเลยนะที่เนี่ย จะบอกให้ ถ้านายไม่ได้มากับพี่ นายต้องเสียใจแน่ๆ ไป หาที่นั่งก่อนดีกว่า โอ้โห วันนี้โล่งสุดๆไปเลยเนาะ ว่าไหม นั่นน่ะสิครับพี่ คิดว่ามาบ้านผีสิงซะอีก เงียบอย่างกับป่าช้าแน่ เฮ้ย พี่นะพี่ ดูเป็นเด็กไปได้ ขนาดผมเป็นเด็ก ผมยังว่ามันไม่สนุกเลยนะเนี่ย หยุดพูดได้แล้วนะเกรงใจคนอื่นเขา เข้าใจไหม
จังหวะนี้แหละ ดีที่สุด <coughs> คุณข้าวหอมครับ ได้โปรด เป็นแฟนผมด้วยนะครับ
อะไรกันคะเนี่ย มาขอตอนนี้เลยเหรอคะเนี่ย แหม ขอตอนนี้ ขอแต่งงานไปเลย ไม่ดีกว่าเหรอคะ ฉันก็คิดว่าเราเป็นแฟนกันแล้วซะอีกนะเนี่ย พี่ นั่นมันแฟนพี่ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงมาขอคนอื่นเป็นแฟนล่ะ โห พี่เรา ดีไม่ต้องออกแรง ตายแน่ไอหัวเขียว ยินดีกับคุณสองคนด้วยนะคะ ฉันนี่ประทับใจสุดๆไปเลยค่ะ
โฟม ตายแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย ฉันเละแน่นอน
โอ้โห คุณประทับใจพวกเราสองคนขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย อ้าว อะไรเนี่ย
โฟม คือว่า ผม
อะไรคะเนี่ย รู้จักกันด้วยเหรอคะ ว่ายังไง รู้จักกันด้วยเหรอคะ
คือว่า ทำยังไงดี ไม่รู้จักครับ ฉันต้องเลือกสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดตอนนี้ก่อน
พี่ฟอร์ม พี่ฟอร์ม รอด้วยสิ เป็นอะไรไปน่ะ รู้หรอกน่าว่าเสียใจ แต่ยังไง พี่ก็ยังมีผมนะ เข้าใจไหม แฟนคนเดียว เขาไม่รัก ก็ช่างเขาเถอะน่าพี่ แต่ว่าพี่รักเขานี่นา เข้าใจไหม พี่รักเขา พี่รักเขา แล้วเขารักพี่หรือเปล่าล่ะ ดูทำสิ น่าเกลียดชะมัด ถ้าเป็นผมนะ เลิกแล้วเลิกเลย สมน้ำหน้า อีหัวเขียว จากนี้ไป แกไม่มีทางเข้าใกล้พี่สาวฉันได้อีกแน่ <laughs> สุดยอด แล้วเจอกันใหม่ในตอนที่ 5 นะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ อุ๊ยกำลังสนุกเลยอ่ะ ไปแล้วนะ